อง ทำประตูได้
โอ้
ลูกเสียบอลโอ้โหยิงลูกนี้ทำ
โห
โอ้โหมุมอย่างแคบ
ประตูได้
ผมว่าตีกว่าโคเซ่บวก7อีกตัวเนี้ยเออดีกว่าดีกว่าอยู่แล้ว
ทั้งสองทีมพร้อมที่จะบุกเพื่อเริ่มเกม
ดูคล่องตีนมากเลยอะ
รอยส์
จ่ายบอลอะไรก็ เฮีย
กนาบรี
จะพูดว่าดีทั้งไหนตะกี้นี่
แฮร์รี่เคน
มุมมันจ่ายยากพี่ ใช่ไหมมันไม่ได้ผิดอีก
จอคันเซโล โกเรสกา
เก็บไว้หมดแล้ว เตะมุมโดยอีวานเปลิซิส ทำท่าจะเปิดบอล โอ้โหลูกนี้กินผู้รักษาประตูไม่ได้ แรงเกินไปหลุดเสาไกล
อุ้ยเฮีย โหดนะ
เอานะพี่
เดินทางปลอดภัยน้อง
เดินทางปลอดภัยครับพี่ตี
คิดถึงอย่าไป
ครับพี่
รีบกลับมาครับพี่ชาย
นานนะ
<laughs> มันอยู่ที่น้องเนาะ เออถ้าเราป่วยเองเรายังรู้วันหายใช่ไหม
ไม่รู้
ได้โอกาส
มันดีขึ้นไม่ดีขึ้นนะเอ้าเราก็รู้ร่างกายอ่ะเออแต่นี่
ผมจะวิดีโอคอลหาพี่บ่อยๆนะพี่ตี
ยาเป๊ป
เป็นผลงานที่ดีของผู้รักษา
สักครั้งหนึ่ง
ยา
ประตู
สองที
ต่อเสือก
โอเค
โอเคดีมาก
ผมแค่อยากรู้ว่าพี่กินน้ำพริกกะปิหรือยังวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ซาเน่
เบรเม่
นี่ไง
พี่ตีซื้อโมจิมาฝากแล้วนะพี่
เจ้า เออได้เดี๋ยวซื้อโมจิมาฝากแต่มาเอาที่บ้านกูนะ
โกเรสกา
โมจิมันอร่อยขนาดนั้นนะกูไปกูไม่เคยซื้อเลยเฮีย
ปาว่า
<laughs>
นครสวรรค์นะ
กนาบรี
บอลออกข้างเป็นบอลทุ่ม
ตีไปไหนไปดูยายครับนครสวรรค์
แฮร์รี่เคน และผู้ตัดสินจะทำอะไร
เบรเม่
เป็นการจ่ายบอลที่เฉียบขาดคู่แข่งเข้าไม่ถึง
มัตเทอุส รอยส์
เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ
ถ้าได้100 DC หน่อยนะมึงไอ้เหี้ย
เฮลิเคน
กนาบรี
ร้อยยังไม่ได้เหรอเนี่ย
ยังไม่ได้เลย จะเลิกเล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
โอกาสได้บอลในกรอบ ลูกนี้เซฟได้ เป็นลูกยิงที่คมกริบเลรอยซาเน่ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนี๊ยบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
ประตูขึ้นนำ 1-0
ตายในวันนี้
มีพื้นที่ให้เล่น ยัดเข้าไปได้เลย
หน้าที่ของอ้ายคือพา น้องมา ส่งเขา
เล่นได้ดี เสียบอลอีกแล้วครับ
เรเม่กนาบรี มัตเทอุส เบรเม่
ครองบอลด้วยความอดทนเพื่อหาช่อง
เปริซิช
ทดเวลาเหลืออีกแค่2 นาที
มาเน่
มีโอกาสเปิดบอลมันอันตรายดูว่าใครจะได้ครองบอลก่อน จบครึ่งแรก ฉะนั้นเราพร้อมแล้วที่จะเริ่มครึ่งหลัง
รูดิเกอร์ เบรเม่ รอยส์
ทีมยังครองบอลอย่างต่อเนื่อง ทำประตูได้
โอ้
สุดแขนสีเหนียวรั้งเจ้าไว้
ได้ประตูอีกแล้วพวกเขาคุมเกมได้อยู่หมัด ออกนำ 2-0
รอไอ้นี่ดีกว่าไหมไอ้เหี้ย
โกเรสกา
TY ไหม แก Muller TY อย่างเงี้ยไอ้เหี้ยน่าจะเวอร์อยู่น่ะ ยอมตีได้อยู่นะลูดิเกอร์ TY อ่ะ ไอ้เหี้ยโดนเลย
แฮร์รี่เคนทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ มันเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ทำประตูได้แล้วมีโอกาสกลับคืนสู่เกม
เออค่าพลังมันดูไม่เวอร์นะแต่แม่งไวนะ
ถึงแม้ว่าจะยังมีงานต้องทำกันต่อนะครับ
ค่าพลังมันดูไม่เวอร์นะเว้ย
แต่ลูกนี้ก็ปลุกความหวังพวกเขาขึ้นมาได้แล้ว <coughs> จับจังหวะการหม่งได้ดีมากครับส่งบอลเข้าสู่ตาข่ายได้ด้วยทั้งน้ำหนักและทิศทางที่ลงตัวเลย
เนี่ยดูดิ ดูแต่เฟอร์ทัศน์ดิมันดูไวมากเลยอะ
วิ่งไล่ตาม
ได้โอกาสแล้วหยุดดีมาก
เออ TM The Moment น่ะ น่าจะมีนะ เดี๋ยวไปดูดิค่าพลังในเว็บไอ้เป๊ปไปดูดิค่าพลังในเว็บพี่หน่อยดิ
น่าจะมีพี่ นะครับพี่
มาเน่
ผิดพลาด
ตอกส้นอย่างเหนือชั้น พวกเขากำลังโอกาสมาถึงแล้ว
ไอ้เหี้ยโดนมันเนี่ยกู
ลูกนี้เซฟได้
เริ่มต้น 124ครับพี่
ลูกนี้โอ้โหติดมือ
เบอร์
เริ่มต้น124
ใช่ครับ
พ่อมึงอะ
เริ่มต้น124ครับ
ไอ้เหี้ย
เปริซิช มัตเทอุส
เข้าบอลแน่นเพื่อทำลายจังหวะนี้
รอยส์
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
เบรเม่
ยิงได้เฉียบขาดยิงไม่เข้า
โหจริง ได้แค่บวก3แค่นั้นอะ บวก3ได้ยูบวก4อะได้บวก4อะได้ผมตีอยู่แล้วบวก4อะแต่บวก5น่าจะไม่ไหวว่ะ
เดวิส
ผู้เล่นที่หนุนขึ้นมาจะคอยช่วยเหลือเขาทางด้านขวามือโดนกดดันจนทำให้เสียบอล
เบรเม่ มัตเทอุส กนาบรี
คืนบอลให้กับเพื่อน
เบรเม่
ลูกนี้ได้ยิง
โอ้โห
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ไอ้เหี้ย หน้ากรอบคือแบบไว้ใจเลยอะ
บางครั้งก็ มีวันที่แย่สำหรับผู้รักษาประตูเหมือนกัน
ไว้ใจได้เลยอะ
ทำประตูไล่มาได้3-1
ได้ตัวดีแล้วว่ะสองตีน
เขาฝ่าไปได้1คน
โกเรสกา
เอ้า
เป็นลูกยิงที่คมกริบเก็บไว้หมดแล้ว
อุ้ยเลี้ยงบอลก็ดี
เปิดบอลได้อย่างชาญฉลาดได้อกเขาจ่ายเข้ามาแล้วก็โอ้โหแฮตทริกครับ พอมีจังหวะแล้วเขาไม่พลาดแล้วครับเป็นแฮตทริก
ซ้ายขวาได้หมด
โอ้โหกำลังหยุดไม่อยู่จริงๆครับกับฟอร์มของเขาในวันนี้สมควรที่จะได้ลูกบอลกลับบ้านไปแล้วครับ
เป็นเกมที่ทีมหนึ่งครองเกมได้ส่วนอีกทีมนั้นยากที่จะกลับคืนสู่เกมเลยครับ
ล้ำนะ ไอ้เหี้ยนี้โดนกู4-0น่ะ
มาเน่
<laughs>
เรเม่
ไงเข็ดเลยปะดักกูอะโดนกูตบเอง
มา
ซาเน่
รอยส์
ลูกเสียบอลโอ้โหยิงลูกนี้
โอ้โห
ทำประตูได้
โอ้โหมุมอย่างแคบ เออหน้าหล่อเลยนะ
วางเท้าได้สุดยอดและคมกริบจริงๆครับ
เหมือนจ่ายบอลเข้าตะข่ายมากกว่าเป็นการยิงประตูแล้วครับเนียบมากๆเลย
เออหน้าหล่อเหมือนพระเอกสมัยก่อนเลย
ทีมหนึ่งสีหน้าสดใสส่วนอีกทีมสีหน้าไม่ค่อยดีนะครับ เป็นเกมที่ไม่เหนือความคาดหมายแล้วเป็นไปตามนั้นจริงๆ
ก็อาจจะดูไม่ง่ายในตอนเริ่มนะครับ
ที่ไหนได้เราขาดตัวกองหน้าจบสกอร์นะเนี่ยนะพูดตรงๆเลยอะ
หน้าที่ของพวกเขาดีมากแล้วก็ฉวยโอกาสของตัวเองได้อย่างไม่มีจุดได้
บูโกโก้โนหนึ่งนะพี่
ทดเวลาเหลือแค่ 2 นาที
ไม่ไหวแล้วมูโกโก้อะ
<laughs>
วิ่งเร็วก็จริงไอ้เหี้ยแต่ดูทรงแม่ง จบสกอร์มันไม่ค่อยกล้ามันไม่มั่นใจเท่าไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนะ
พวกเขาได้บอลอยู่กลางสนาม
อืม
เป็นวิธีที่แย่งบอลกลับมา
เกียร์แก๊ปมอลเลอร์กูจัดให้เลย ไหน